เหลือให้อาแหม่มด้วย
มียกไว้เลย
พอไปให้อาแหม่ม
มา
ลูกพ่อแล้วกัน
อืม
อ้าวโอ้โห จ่ายมาทีหลังก็ได้
นะไม่เป็นไร ไปเขียนรูปติดไงได้เหรอ
อ๋อรูปยังไม่ติดเหรอ
มันใส่ในนั้นไม่ได้ติดแล้วเขายา
อ๋อ
ปีนี้มาทำบุญอีกครบรอบ
รวยรวยรวยเลยพ่อมาใหม่
ถูกหวยถูกหวย
ถูกหวย
อ่า
ถูกแล้ว
ฮะ
ถูกแล้วถูกอีก
ถูก
เหรอโชคดีไว้
91เนี่ย
เอาถูก91ไม่ถูก ไม่เอาออกนะ นั่งก็ไม่ได้
เลยยืนมาสิ
อนิจจ วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโยปัสเวงอธิเสสติจุตโตอเปตวิญญาโนนิราทังวะกะลิงกลัง
สา
ไม่ได้
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทว โอปาจิตวานิโรโยปัสเวงอธิเสสติ จุตโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกะลิงกลัง